สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อเช้ามื้อนี้ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขาย สอบถามราคาเนาะพี่น้องเนาะ คือคักพี่น้อง เช้ามื้อนี้อยู่ตลาดหลักเจ็ด อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ วัวเข้าหลายพี่น้อง เทิงเวียดเทิงคนไทยพี่น้องมื้อนี้ เข้ามา หาซื้อ ดีจ้า
เศร้าหกห้าร้อยค่ะ
ตัวใด
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้า
เปิดไว้สักหก
เศร้าหกห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้อง
แมน
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกแรกค่ะงวลูกแรก
ลูกแรกว่าลูกแรกพี่น้อง ลูกความสิทอแม่ละ ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่คะ
ได้อยู่เล็กน้อย
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่
งวดลูกแรกด้วยค่ะ
โอ้ยเสีย เป็นงัวลูกแรกพี่น้องงัวหลายมือนี่ย่างอ้อมเข้าไปก็บ่ได้
แม่นเป็นตาย่าน ไปหาไม่แสบไปพร้อม
<laughs> ย่างอ้อม ย่างอ้อมเข้าไปบ่ได้ได้มาจากข้อมือนี่
เอามาสองตัวนี่
มีสองตัวนี่แม่นบ่
จ้า
อ่าขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปด
ห้อยต้อมเด้อค่ะเด้อ
ห้อยต่อมพี่น้องสนใจโทรหาห้อยต่อมเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกตัวแม่ งามงามพี่น้อง จากการซื้อขายพี่น้อง
จะให้จักบาทรวมค่ารถแล้วเอา
แม่ลูกลูกตัวผู้
โอ้ตัวเลขไปลงไปส่งก็ได้บ่ได้ยาก แล้วจาก เก่าไก่บ่ไก่ก็ตีส่งเออ
แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องงามๆ
เจ้าเมื่อพร้อม
แต่เลี้ยง
เอาสิเจ็ดร้อยจะเอาบ่ เขาสิกสิไปส่งให้ถ้าเอาเจ็ดร้อยไอ้เขาให้ค่า มานับแต่กระมูเขามูเขาเป็นยางเลาะซื้อผมเป็นคนขายนะเนาะ ถ้ากับเจ็ดร้อย เออ
มันกำลังต่อรองราคากันอยู่พี่น้องสิขายแล้วพี่น้องเพิ่นสิขายแล้วว่าสิถามมึงราคาเพิ่นห้องไว้สองหมื่นกับห้าร้อยพี่น้อง
เจ็ดร้อยความเพื่อน
จ้าเพิ่นสิซื้อขายกันแล้ว โลเลพี่น้อง งัวซาโลเลเปิดเท่าใดแล้วพ่อนี่ เปิดสองหมื่น เปิดไว้สองหมื่นพี่น้อง สายคุณพี่น้องสายคุณนี่ซาโลเลนี่ มันได้จักลูกแล้วพอ
ลูกตัวเดียว
ได้ลูกหนึ่งแล้วนะ
แมนลูกมันผมมาขายกับเจ้า
ได้ลูกหนึ่งพี่น้อง ขายแล้วมันบ่
แมน
มาน้ำกันนี่บ่ลูกก็ได้
บ่ผมขายอยู่บ้านลูกมัน
โอ้ขายอยู่บ้าน
หาลูกมัน
ได้ลูกหนึ่งพี่น้องลูกมันเพิ่นขายไปแล้วนี่
ขายไปคนคนดำหน้า
อืม
เจ้าไปดำหน้า
ราคานี่ต่อรองได้บ่ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ งามๆเลยเบิ่งขาเบิ่งแกงเพิ่นพี่น้องมันอ้อมเข้าไปบ่ได้พี่น้องอ้อมว่าสิพาเบิ่งทางหลังเบิ่งเบิ่งบ่ได้พี่น้องงัวมันหลายงัวมันชิดกัน นี่แหละงามๆเลยสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่นะพ่อเนาะ ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่พี่น้องอ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ดสนใจโทรหาพ่อ พ่อไล่เด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยไล่เลยจ้ะสโลเลหลายอยู่พี่น้องสโลเล
หนังเมื่อกี้ได้เก็บเกี่ยว
พี่น้องมีแต่สโลเลตุก แม่ตัวจักจะคลองไฟใส่ เท่าไดล่ะพ่อนี่
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไดเนาะจ้ะ
คู่นี่สามสิบสาม
คู่นี่สามสิบสาม
ครับ
สามหมื่นสามพี่น้องนี่บ่สองตัวนี่บ่พ่อ
ครับสองตัว
สองตัวตัวแม่เบิดนะ
ฮะ
ตัวแม่เบิดบ่
แม่ครับอ้วนอ้วนเนื้ออ้วนเนื้อ
งัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ ซาโลเล สายเนื้อพี่น้องนี่งามๆเลยนี่
สามหมื่น
ไม่ใช่ตัวอ้วน สามหมื่นสามพันบาทตกตัวละหมื่นกว่า
หมื่นบาทครับหมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อยพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่ว่า
ได้อยู่ครับได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง อ้วนๆเลยพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่นี่เนาะ อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดสามสี่ศูนย์
เจ็ดสามสี่ศูนย์สนใจโทรหาพ่อหยังเนาะ
พ่อเย็นครับ
สนใจโทรหาพ่อเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ยังอีก
ให้เราไปทายง้อแม่ลูก
สิลงว่าง้อ
เบิ่งงัวหวงลูกว่าสั่นแต่วนว่างัวหวงลูกว่าสั่นพี่น้อง
ไงเนี่ยห่วง
บ่นี่บ่
นี่ลูกมัน
เออนี่ลูกนั่นบ่แม่น่ะบ่
แม่มัน
อ่ะแม่พี่น้องนี่ลูกว่าสั่นงัวหวงลูกว่าสั่นแต่วนว่า ลูกตัวแม่
แม่ท้องพร้อม
แม่ลูก ลูกตัวแม่ ท้องอีก
เออ
ในท้องได้จักเดือนแล้ว
ท้องสองเดือนกว่าแต่พอมันสมโต
โอ้สมโตพี่น้องสมโตได้สองเดือนกว่านี่แหละ เปิดไว้เท่าไรล่ะตะวันนี่
เก้าสี่ห้าร้อย
เปิดไว้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องนี่แม่ลูกลูกแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง
ตัวนั้น
ลูกก็งามงามนี่พี่น้อง แม่เพิ่นกับตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่ตะวัน
ร่องได้
ต่อรองใส่ตัวหนึ่ง
แม่ก็ลูกไปทางหุ่นจะไปทาง ก็เป็นยัง นี่นะครับมันจับได้ไปได้อยู่แต่ว่า
มันบายจับได้บายได้พี่น้องมันเอาห่วงลูกมันว่าซั่น
ลูกไงเลยห่วงอยู่
พี่น้อง
ก็เป็นหยังดอก
มันจับได้บายได้อยู่มันเอาห่วงว่าซั่นใส่อีกตัวหนึงบาดนี้
เอาว่ากินได้ลูกพี่นี่แม่ลูกนี่แม่ลูกนี่บ่ห่วง
เออคู่นี่บ่ห่วงว่าซั่นพี่น้อง
งูครับ
นี่แม่ลูกนี่บ่ลูกมันตัวนี่
เออลูกมันหนาแท้
เออแม่ลูกลูกตัวแม่คือกันพี่น้องนี่ก็ได้
ดีนะคุณนายเอ้ยคุณ สามหมื่นสองห้าร้อย
จับไว้เด้อ สามหมื่นสองห้าร้อยบ่ตัวนี้
ครับครับ
สามหมื่นสองห้าร้อยว่าซั่นพี่น้องนี่
ห่วงลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่คือกันพี่น้อง
หลาย
นี่
เออ
งาม นี่บ่ได้มาสองควบนี่บ่ตัวมัน สองควบนี่บ่มื้อนี่
แม่ลูกแม่ท้องพร้อมนี่
แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง ราคานี่ก็ต่อรองได้คือกันพี่น้อง
มันห่วงลูกแต่ว่า
ผมได้เอาน้ำมาส่งสามขวด
จับได้ไปได้
อามาขอเบอร์ติดต่อนะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปด
ห้าแปดแปดเจ็ดสนใจโทรหาหอยว่นเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
เบ้มาเอาไอ้เบ้
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
จะจับได้ยังจับได้ยัง
ท้องพร้อมเด้อพี่น้องนี่ท้องพร้อม
ถ้าสี่ห้าร้อย ไม่ได้ส่งนะครับนี่ใกล้ๆนี่
ราคานี่บ่ได้ส่ง
ใกล้ๆส่งกับคิดค่าน้ำมันเอา
ลูกย่างหนีก็บ่ได้เลย
วันนี้จะกินหยังกันกันนั่นจะบอกเดี๋ยวไปส่ง พอส่งกับคิดค่าน้ำมัน บ่แม่นบ่แม่นไปส่งว่าได้ส่งคนนี่นะผู้จับนี่แม่
โอ้ยเพราะว่าผมมีเวลาไปหากินข้าวเฝ้างัวติ
หอยเขาขี้กันเราที่สองปั่นกาแฟกระป๋องหนึ่งดอก น้ำนี่ก็เบิดเป็นขวด
อืม นี่พี่น้องมึงยายหาสิพาถามมึงตัวตัวนี้เปิดเท่าใดพ่อนี่
หมื่นสามครับ
หมื่นสามพันพี่น้องนี่ตัวนี้งามๆเลย
ย่างโซ่เพื่อนบอกนะ
ตัวแม่พี่น้อง
ย่างไป นางนาดิ
นางหนาอยู่พี่น้อง
เลี้ยงง่ายเพราะว่ามันว่าส้ม
เขาเอิ้นงัวอีหยังนี่พ่อ
เออว่าบามันเอา
งัวบามันนี่แม่นบ่
แม่มันเป็นคนเลยติดบามัน
โอ้แม่นเป็นข้อเลยติดบามันเนาะ
อ่า
มันละออกทรงนี่เนาะ
ออกส้มนี้
อืมราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อนะ
ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่
เดี๋ยวจะเบิ่งหลายๆเดี๋ยวงัวควายมันสิบตัวหก
งามๆเลย สิบตัวพุ่นบ่พ่อ
นี่สามหมื่นห้าแล้วผมสิว่าเรื่องไปนะ
ใส่
แม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้เท่าใดก็พ่อ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า นี่พี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดไว้สามหมื่นห้าพี่น้อง สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกพุ่นละพี่น้อง แม่เพิ่นออกซาโลเล่เนาะพ่อเนาะ
อ่าซาโรเล่เขาติดลูกมันติดบิดบัตเตอร์
ซาโลเล่ ลูกมันบีเบเตอร์วะติ
เออ
ว่าหลายพี่น้องมันละเขาทายยาก งามๆพี่น้อง
เบิ่งรายละเอียด
ท้องบ่พอบ่ท้องเนาะ
ยังยัง
ลูกมันยังหน่อยอยู่ ท้องว่างเด้อพี่น้องท้องว่างเพราะว่าลูกเพิ่นยังหน่อยอยู่เพิ่นได้ทับ
ยังยัง
ตัวนี้แม่นบ่พ่อ
ตัวนี้ก็แม่นสองหมื่นหกนี่
สองหมื่นหกแม่ลูกบ่นี่ก็ได้
แม่ลูก
แม่ลูกนี่สองหมื่นหก
เออสอง
แม่ลูกสองหมื่นหกนี่พี่น้อง แม่ลูกเด้อนี่พี่น้อง ว่าแม่นมันแพงบ่แพงนี่น้องห่วยเนาะ
ก็บ่แม่นถือว่าแพง
อืมราคานี่สองตัวบ่พ่อสองหมื่นหก
เออสองตัวนั่นละ
สองตัวว่าสั่นพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องนี่ ความสูงมันก็ร้อยสามสิบแปดนี่แหละพี่น้อง ร้อยสามสิบแปดออกซาโลเลเด้อพี่น้อง
นี่ก็แม่นแล้วก็เด้อมัน
ใส่พ่อ
บ่ละบ่
เบิดแล้วเท่านี้
คู่นี้สองหมื่นสี่
ตัวนี้สองหมื่นสี่แม่ลูกคือกันเป็นบ่นี่
เออแม่ลูกเนี่ยงามขนาดลูกมันนะ
เออนี่บ่แม่ตัวนี้บ่
เออ
เออเพิ่นคือทรงลูกแค่บัน
มาส่งลูกดี
เออทรงลูกดีพี่น้องสองหมื่นสี่บัดติ
สองหมื่นสี่แม่กับลูก
สองหมื่นสี่แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องลูกหนังหนาบัก <coughs> หนังหนาเงาหางบักใหญ่พี่น้อง ลูกเด้อให้เบิ่งลูกได้นี่
เอาเดี๋ยวให้มันเวียนไป
งามๆพี่น้อง งัวมันหลายมันเข่ายากเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
งัวมันหลายมันเข่า ลุกขึ้นลุกลาลุกขึ้นนี่เด้ลูกเพิ่นพี่น้องงามๆเลยนี่ลูก ป้า ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ตกขาสองเออบ่ได้หลายเท่านั้น
ใส่ ต่อบ่ได้หลายเนาะพ่อเนาะเพราะว่าห้องอันนั้นแล้วอืม
ตัวนิดๆหน่อยๆนะ ผมว่าผ่านมาหลายแต่ของผม
ใส่อีกว่านี่ ตัวใหญ่นี่
แม่นี่แม่นี่
แม่นี่บ่
แม่สาวงามๆตัวนี้
แม่สาวงามๆนี่
สองหมื่นห้าตัวน่ะ
สองหมื่นห้าตัวเดียวบ่พ่อสองหมื่นห้านี่
ไปคอย ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอาเข้าไปคอยจะพาไปนี่ อย่าไปย่านมันงัว มันอยู่กับคนอยู่แล้ว
นี่พี่น้อง สองหมื่นห้าเบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อ งามงามขุดเงาหาง
งาม
ป้าดเงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้อง
อ่าหนังหนา
สองหมื่นห้าปฏิ
สองหมื่นห้าตัวนี้
สองหมื่น ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง หางบ่ได้หลายเนาะพ่อเนาะต่อบ่ได้หลายเนาะ
เออตัวอะไรนิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อยพี่น้องตัวบักใหญ่ สูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบ สามสิบสี่บวกบวกพุ่นละพี่น้องนี่ วัดด้วยสายตาเด้อบ่ได้เอาอันนั้นวัด ใส่อีกพ่อยังอีกบ่ ตัวนี้เท่าได้บ่นี่
นี่หมื่นห้าตัวนี้
ตัวนี้หมื่นห้า
เออ
นี่พี่น้องตัวนี้หมื่นห้างามคือกันอยู่พี่น้อง
งามอยู่คือกัน
มันก็ตามเนื้อผ้าแล้วเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
งามพี่น้อง หมื่นห้า อืม สูงเด้พี่น้องย่างอีกบ่พ่อ แม่ใหญ่นี่เด้บัดนี้
ตัวนี้หมื่นหก
ตัวนี้หมื่นหกพี่น้อง
เออติดผสมมาแล้วได้เดือนนึงแล้ว ติดสโลเล่ตัวนี้
สมซาโลเล่ไว้เป็นบ่ สมซาโลเล่ไว้พี่น้องนี่ พอแล้วสมซาโลเล่หมื่นหกวัดติพ่อ หมื่นหกนี่พี่น้องโอ้สูง ร้อยสี่สิบบวกบวกคนละนี่ หมื่นหก ขามันได้จักลูกแล้วพ่อนี่
งวดสองลูกเลยล่ะ
งัวได้สองลูกพี่น้องงัวได้สองลูกแล้วเด้อนี่
ตัวนี้ล่ะ
ตัวตัวที่สามแล้วในท้องนี่นะ
เออผ่านได้เดือนนึงแล้วเนี่ย
<laughs> เบิดไปพ่อ
มาแล้วมาเลย
เบิดแล้วมาหนูขอเบอร์ติดต่อบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่ พอหยังน้อ
คือซื้อปุ้งครับ
ซื้อพง
ปุ้งปุ้ง
ปุ้ง
ปุ้งปุ้งศรีสุพรรณ
ซื้อปุ่งสีสงครามมาสั่น
หมดแล้วอำเภอศรีอำเภอศรีโคกศรีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณ
หมื่นสาม
อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ
เศร้าหกครับเนี่ย
สนใจโทรหาหอยปุ่งได้เลยพี่น้องนี่
เอออยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณ
อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณพี่น้องอยู่สกลเฮานี่แหละพี่น้อง
สกลเขาเนี่ยละ
มื้อนี้เพิ่นลงมาอยู่ตลาดหลักเจ็ดพี่น้องผู้ใดผ่านเข้ามาแล้วก็
ผู้ใดอยาก
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
สนใจติดต่อมา
ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อพ่อปุ่งได้พี่น้องนี่เบอร์นี่เลยพี่น้องนี่งัวเพิ่นตัวงามๆหลายอยู่พี่น้อง
เบอร์นี่ละ
เพิ่นเอามา หลายเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้อยู่เฮือนก็ยังมีอยู่บ่พ่อ
มา
อยู่เฮือนก็มีอยู่บ่
อยู่เงินหมดแล้วมา
เอออยู่เฮือนก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหา พ่อปุ่งได้เลยพี่น้องนี่ ขนาดพี่น้องแม่ลูก ลูกตัวแม่พร้อมนี่เนาะ เออลูกตัวแม่ ยายแก้วยายแก้วเปิดเท่าใดนี่ เปิดเท่าใดนี่
แม่นี่บอกสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า
เก้าเก้าห้าร้อย
สามสิบห้าพี่น้องสามหมื่นห้าพันพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ขายเอาผม
ราคาเปิดเด้อพี่น้องยายแก้ว
คนจะคนตายคน
ยายแก้วต่อรองได้บ่คะนี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ป้อดสูงพี่น้อง
แม่ก็มันแหละครับ
แม่กระท้องมันบ่
ผมเรียบร้อยจะไป
แม่กระท้องนี่
เขารู้มันขายอยู่บ่
มีใบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เศร้าหนึ่ง ให้เท่า
สาม
มึงให้ก็ไอ้ที่เขาจะมาให้เราด้วยหน้าเบอร์เขาด้วย
สามหมื่นเท่าใดก็พอ
สามสิบห้า
สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้อง นี่งามๆเลยแม่ลูกลูกตัวแม่
เฮ้ยเฮ้ยสิบหกเนี่ย
เออ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
สิบหกสิบเจ็ดได้บ่ สิบหกขายบ่
เบอร์บอกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิบหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สิบหกขายบ่
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
แปดสี่สอง
นี่สิบหกขายบ่
แปดสี่สองหนึ่ง
ขายไปได้
สนใจโทรหายายแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้แม่มันก็ขายเจ้าก็ได้
มาขายแม่มาได้
ขาย
อยากกินนมอยู่พี่น้อง หางเพิ่นหางบ่อยากงามเด้อพี่น้องเด้อเสียหาง เพราะว่าเพิ่นว่าไฟไหม้ไปสันหางมันน่ะ นี่ลูกมันงามงามเด้อพี่น้อง มันทรงลูก สามหมื่นหาราคานี่ต่อรองได้ สนใจโทรหาพ่อแก้วเลยพี่น้อง น้ำหวัดดีจ้ะยายหาม
ครับ
ยายหามได้ยังมามื้อนี่
นี่ดี
นี่เปิดเท่าไรคะนี่
นำ เปิดไว้ที่สองห้า
เปิดไว้หมื่น
มือสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยพี่น้อง
ครับ
นี่ ได้อยู่ความสูงมันประมาณร้อยสิบแปดพี่น้อง
รีบหนีหางาม
ดีหางามว่าซั่น ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่พ่อ
ได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้อง งามงาม
ใส่ดัง
ได้มาจากตัวพ่อมื้อนี่
ได้มาตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวเดียวนี่แม่นบ่
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
สามศูนย์ศูนย์ห้า
สามศูนย์ศูนย์ห้าสนใจโทรหาพ่อหำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย งามพี่น้องงามงาม
เอาเอาลงก็ได้
อืม
โทรมาหาหามก็ได้ตัวนี้ก็ได้
เออนี่ก็โทรมาหาพ่อหำก็ได้เด้อพี่น้องราคาเท่าไดล่ะนี่
ราคา สิบสอง
สิบสอง หมื่นสองพันพี่น้องนี่ เป็นงัวแม่นางเด้อพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อ ราคานี่ต่อรองได้คือกันเนาะ ราคานี่ต่อรองได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ สนใจโทรหาพ่อหำเลยจ้า ของแท้ว่าซั่น
ผมเมื่อนั้นเลย
ของแท้ลูก
ลูกลูกมันนะครับ
แม่ลูกลูกโตแม่
ครับ
ลูกแดงจึงครึ่งพี่น้องแต่ว่าแม่สีขาว
ลูกลูกลูกที่สามเลยนี่
ลูกลูกสามแม่นบ่นี่
เออ
ลูกสามเด้อพี่น้องนี่ แม่เปิดไว้เท่าใดคะนี่
เปิดไว้เศร้าซองครับ
เปิดไว้สองหมื่นสองพันพี่น้องนี่ราคาเปิด ต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแม่เครื่องดีเนี่ย
เบิ่งขาเบิ่งแข้ง ลูกลูกแม่พี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องหนังหนาอยู่ลูกเพิ่นกระนังกระนาอยู่
เครื่องดำครับของแท้เลยนะ
นี่พี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่ราคานี่ต่อรองได้เนาะจ้ะ
ต่อได้ครับต่อได้ครับ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหนึ่งสี่หก
เจ็ดหนึ่งสี่หก
หนึ่งสามสี่ครับผม
หนึ่งสามสี่ของหอยยังเนาะจ้ะ
ห้อยเพชรอากาศครับ
ของหอยเพชรอากาศเด้อพี่น้องสนใจโทรหาหอยเพชรเลยเลยจ้านี่งามๆเลยนี่ แม่ลูก โอ้แม่ลูกอยากหลายเด้อพี่น้องมือนี้เด้อ
อ๋อบุล่าลูกกันบุล่า ห้อย
งามๆเลยพี่น้อง
ของบุล่าเงาหางเงาสังหางเลย ยกนะครับงัวให้ลูกดีเด้
พี่น้อง ทรงลูกอยู่พี่น้องนี่ลูกสีแดงงามขนาด สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยจ้า สวัสดีจ้าแม่น้อยได้หยังมาคะ
ได้งัวได้งัวเอางัวมา
ได้งัว งัวผู้หรืองัวแม่ละมึง
ทั้งผู้ทั้งแม่แม่นะขาย
ทั้งผู้ทั้งแม่แม่น่ะขายแล้ว ผู้น่ะเปิดเท่าใดละผู้น่ะ
ผู้นี่สิบสี่
ผู้นี่เปิดไว้สิบสี่บาทติ ใส่ละผู้ใหญ่ พูด ตัวนี้ โอ้ตัวนี้
มันสิดีดเจ้า
เออ ว่าอยู่ข่อยก็ว่าอยู่ อันนี้เปิดไว้เท่าไดก็สิบ
พันสี่พันสิบสี่
สิบสี่ สิบสี่พี่น้อง เนี่ย ตัวผู้เด้อนี่พี่น้องตัวผู้ใส่อีกตัวหนึ่งนะ นี่นี่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ตัวนี้เท่าไหร่บัดนี้ ตัวนี้สิบแปด
สิบแปดสิบแปด
สิบแปดหมื่นแปด <laughs> หมื่นแปดพันพี่น้องโอ้ย เขาทายอย่างเมื่อนี้งัวมันหลาย งัวมันหลายยานงัวดีดซน นี่พี่น้อง สิบแปดความสูงได้อยู่ร้อยสามสิบแปดบวกอยู่พี่น้อง งามงามๆราคานี่ต่อรองได้คู่โตบ่แม่น้อย
ได้ได้กับบ่หลาย
ต่อรองได้คู่โตเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่หลายอ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งสนใจโทรหาแม่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
จักบาท
พ่อพ่อเปิดเท่าไดล่ะนี่ หมื่นห้าร้อย หมื่นกับห้าร้อยพี่น้องนี่
แม่นั่นหมื่นสาม
อืมหมื่นกับห้าร้อยนี่สูงประมาณร้อยเศร้าอยู่เนาะ ได้ร้อยเศร้าบวกอยู่ดอกพี่น้องร้อยเศร้าบวกอยู่ตัวแม่ พี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่หูอยู่ เป็นแม่นางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้เท่าไหร่ก็ หมื่นสาม หมื่นสามพันพี่น้อง สูงประมาณร้อยสับสับแปดพี่น้อง ความสูงเพิ่น งามพี่น้องราคานี่ต่อรองได้แม่นบ่คะ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ พี่น้องเบิ่งยายหาสิพาเบิ่งย่างมึง งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง งัวเลี้ยงงัวแม่นาง <laughs> งัวแม่นางอนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สี่เจ็ด เก้าศูนย์สามสามของพ่อยังนะจ๊ะ ของหอยต่อยเด้อพี่น้องสนใจโทรหาหอยต่อย ได้เลยจ้ะหอยต่อยอากาศเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยต่อยเลยจ้ายายฝนยายฝนได้ยังมาเนาะพ่อ
สวัสดีครับนี่ดีนี่ได้แม่ลูกนี่ได้ฝาแฝด
แม่ลูก
แม่ลูกฝาแฝดแม่มันก็มานี่
แม่ลูกฝาแฝดวัติพ่อพ่อเปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
เออ เปิดไว้สิบแปดห้าร้อย
เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยพี่น้อง
สิบแปด ห้าร้อยแม่มันก็หมานรับประกันทางมาน
แม่มันรับประกันม่านว่าสันพี่น้องลูกตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ สิบแปดห้าร้อยหมื่นแปดพันห้าร้อย
ร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะพ่อเนาะสองตัวเนาะ
เออ
สองตัวถ้าแยกขายบ่พ่อ
แยกขายขาย
แยกกับขายว่าสันพี่น้อง
แม่มันไปลูกมันเก้าพันห้า
ลูกมันอ่ะเก้าพันห้าราคาบ่หอดหมื่นพี่น้อง
ลูก เออ บ่ฮอดหมื่น
ลูก
สีดีสีสวยสีขาวสะอาดบ่มีแป้วมีแมง
ลูกเก้าพันหาราคาบ่หอดหมื่นเด้อพี่น้องถ้าเอาสองตัวนี้เท่าใดก็พ่อ
เออ เอาแปดพัน
แม่น่ะแปดพัน
สิบแปด
สิบแปดสองตัวสิบแปด
เออ
สองตัวสิบแปด
สองตัวสิบแปด
เออเบิ่งเอารถเนาะ
มาทางพี่พันนี่
เออเจ้าเบิ่งเอารถแปดขา
แหนม สองตัวสิบแปด
หูหูนี่ใส่ดี
สองตัวหมื่นแปดพี่น้อง
เออ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฝาแปดเด้อลูกสามตัวติดเด้อ
สาว สาวแต่ลูกน่ะเก้าพันพี่น้อง อืมลูกแม่นี่ทองแล้วพี่น้อง
อยาก
มายายฝนเอาเบอร์มา
แม่เด้อลูกกับแม่เด้อแม่ก็เป็นตัวแม่เด้อบ่แพงเด้อ
เอาเบอร์มาพ่อเบอร์
ไอ้เสียง เสียง
ขอเบอร์ได้บัดนี้
อยากได้เงินสดบ่ คันอยากได้เงินสดนี่นะตัดร้อยหนึ่งได้เพราะว่าสิเมอพอใจบ่
งามๆเลยพี่น้องนี่แม่ลูก
ลูกลูกพ่อไม่เกลือรถมีหลาย
แม่ลูกลูกโตแม่พร้อมพี่น้อง
แต่ลูกเก่าวันนี้ไงคนบ่ได้ห้องแผงได้บ่ได้ห้องน้องมื่นเลย แม่มันมานเด้ เอาแปดพันบ่เป็นเอาสิบแปดเอออายให้เท่าไดให้หมาพอซื้อพอแลกกันว่าจะเอาไปเดินได้เจ้าไปนั้นก็ถ้าจะเอาไปเดินบ่ได้เจ้า
มายายฝนเอาเบอร์มาบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ด
เออไปโอ้ ไปไป
สนใจโทรหาพ่อฝนเด้อพี่น้องเด้อมือนี้งัวหลายพี่น้อง
เบิ่งเอารถเด้อหัวเด้อ แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกถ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 ูกแม่มันก็มาเนี่ยนี่
งัวผู้พุ่นน่ะ ต่อรองพี่น้อง
เอาเจ็ด
บรรยากาศในหอยต่อรองราคางวดตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาถามเบิ่งสองตัวนี้พี่น้อง สองตัวแม่ใหญ่ๆนี่ความสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบอยู่นี่พี่น้อง พอควรเปิดเท่าไหร่นี่สองตัวนี่
โอ้เปิดอันเจ็ดพันสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
เมื่อวานเนี่ยเขากับเปิด
สามสิบเจ็ด
หอดบโทรมาจากสาย
แม่นบ่ อืม
สงสัยเขาบ่มีเงินเหมือน
เนาะ <laughs> สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พี่น้องแยกขายบ่พอ
แยกรถตัวละสิบแปดห้าร้อยไปรถ
แยกนี่ตัวละสิบแปดห้าร้อยพี่น้อง สองตัว พี่น้อง ความสูงร้อยห้าสิบบวกอยู่พี่น้องนี่
พอมักอยู่บ่พอตัวละสิบแปดห้าร้อยพอราคาเดียวกัน
ราคานี่ ต่อรองได้อยู่บ่คะต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง
ต่อได้อีกนะครับ มันเอาเป็นคู่นี่ยังถือ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อในพ่อควร
เอาเบอร์ดู ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่ครับ
สามเจ็ดสามสี่สนใจโทรหาพ่อควรเด้อพี่น้องเด้อนี่
โอ้ยตัวเรื่องความง้อไหนลูก
ตัวละสิบแปดพี่น้องราคาทอกันต่อรองได้พี่น้องนี่ต่อรองได้
ห้าห้าร้อยอ่ะ
พี่น้องงามๆ
หมื่นห้าห้าร้อยอู้ทำไมพอ
หมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้อง
โอ้โง่ตัวนี้มีส้น โง่ตัวนี้มีส้น
หมื่นห้าพันห้าร้อยวะติ
แมนครับ
ราคาเปิดพี่น้อง
ครับผม
อ้วนๆตันตันเลยพี่น้องท้องบ่นี่
บ่ได้ตรวจ
บ่ได้ตรวจเนาะ
ครับผม
แต่เบิ่งคือเพิ่นท้องนี่แหละพี่น้อง เนาะ งามๆพี่น้อง มันสูงมันสูงหลายปานใดเนาะนี่เนาะ
ร้อยเศร้า
ร้อยเศร้าเนาะ ร้อยเศร้าบวกอยู่ดอกพี่น้อง อ้วนว่าซั่น ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อได้หน่อยๆครับ
ราคานี่ต่อรองได้
ต่อหลักร้อย
ต่อหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ต่อหลักร้อยเด้อ ห้อยเพิ่นว่าให้ต่อหลักร้อยว่าซั่นนะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งสามสองหนึ่งครับ
หนึ่งสามสองหนึ่งสนใจโทรหาหอยโบวลิตเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้องามเด้อนี่พี่น้อง
แยกอยู่บ่ ต่อกันไม่ได้เลยครับ
พี่น้อง เซลลูเลียหน่อยนี่พ่อเปิดเท่าไรพ่อนี่
เปิดไว้หกพัน
พ่อเปิดไว้หกพันสามมาสันพี่น้อง
ว่าหกพันห้ามึงขายกับหกพันร้อยหนึ่งสองร้อยก็ขาย
หกหกพันสามนะพ่อเนาะเปิดไว้เนาะต่อต่อได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้
ต่อได้อยู่เด้อพี่น้องนี่
ขายเลยนี่
คันได้หกพันขายเลยว่าสันพี่น้องตัวน้อยๆนี่ ก็บ่น้อยแล้วว่าเม็ดแล้วละพี่น้องนี่
นี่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 
เม็ดเม็ดบวกบวกแล้วพี่น้อง
พร้อม
หูความนี่จับได้บายได้เลยพี่น้องหู
หกพันขายเลยนี่หกพันสองหกพันสามขายสองหกพันห้า ซาลูนี่ผม เฮ้ยเลย
อ่ะพ่อหนูขอเบอร์ติดต่อนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ศูนย์สองหกสาม
ศูนย์สองหกสาม
โทรมาเลยครับ
สนใจโทรหาหอยเบิร์ดด้วยพี่น้องด้วยนี่
ขายไว้
ใจโทรหาพ่อเบิร์ดเลยจ้า
ขายขายเลยนี่มีได้ยึดไปก็ขาย อ่า
ราคา
มีได้โทรมาหาเจ้า
บ่หอดหมื่นพี่น้องบ่หอดหมื่น
บ่ได้ขายงัวก็ขายให้ก็ได้เด้อมาขายงัวคือเก่าเด้อนี่ก็ดี
จ้า บรรยากาศซื้อขาย ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสพี่น้อง
ห้าครับตัวอะไรครับ ห้าพันห้าร้อยเด้อ
ราคาเป็นยังไงนั่น
โอ้สาวมองครับ
สาวมองบ่
แมน
บ่ขึ้นเลยบ่
บ้านก็จะขายแพงหลายเด้อขายรถโลกแน่บาทนี่ ในห้อยมาตลาดนี่เหลือแต่หำเดือนนี้ครับ
บ่เหลือแต่หำเตี้ยโว้ยว่าตะลิตัวนี่เหลือแต่หำว่าซั่น
หำก็สิเฮียแล้วล่ะ
บ่ บ่พี่น้อยเหลือเหลือแต่หำว่าซั่นจนได้ลุงส่งข้าวสารมาแล้วพี่น้องนี่มึงดูนี่
เอาสิลมละลายแล้วครับ
<laughs>